ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www
mokose.com www.mokose.com
โทร 0846132424
ก็เรื่องนี้รับบทเป็นพจนีนะคะ ก็จะเป็น เด็กที่โตมา ในสวนในไร่กับ เป็นนับถือเป็นพี่เป็นน้องกับพี่นัทในเรื่องก็คือพี่พลอย แล้วพอโตมาเราก็มาแอบชอบพี่ป้องที่เป็นน้องชายพี่นัทในเรื่องก็จะโดนแบบกีดกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โดนพี่เขาแบบหลอกใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ย character ก็จะอารมณ์ แอบแอบอะไรอย่างเงี้ยเล่นแบบแอบแอบเหมือนทำเป็นดูแบบซื่อๆอะไรเดียงสาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแบบหลอกด่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าก็ร้ายพอตัว
ไม่ถึงกับร้ายเพราะว่าเรื่องนี้ต้องยกให้พี่นัทไปเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าเรื่องนี้ก็จะ soft ๆเบาๆเหมือนเป็นแบบ แบ๊วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกกับการที่มาร่วมงานกับ Exact หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกกับการร่วมงานกับ Exact แล้วก็ร่วมงานแบบจากแต่ก่อนก็จะเห็นหน้าเห็นตาแบบทางช่อง 7 อย่างเดียวใช่ไหมคะตอนนี้ก็โตขึ้นด้วย แล้วตูนก็ไม่ได้มีสัญญากับทางช่อง 7 อยู่แล้วค่ะ ก็เป็นอิสระอยู่แล้ว
งานครั้งแรกเป็นยังไง
ก็ดีค่ะที่ Exact ก็ค่อนข้างแบบ อบอุ่น แล้วก็ สนิทกันเร็วอะไรอย่างเงี้ยกับพี่ๆนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็ happy ดีทีมงานก็ดูแลดีด้วยค่ะ ดีค่ะ happy เลย
อย่างนี้จะมี แนวแบบว่าเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่อะค่ะ เพราะด้วยความที่เราไม่ใช่เด็กใหม่ในวงการด้วยแบบโตโตโตมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยากแบบทำงานหลากหลายแล้วอะค่ะ
แสดงว่าสบายใจกับการแบบเป็นฟรีแลนซ์มากกว่าป่ะ
จริง ๆ แล้วตูนเป็นฟรีแลนซ์มาตั้งแต่เข้าวงการตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ คือไม่เคยเซ็นสัญญากับใครเลย แต่ว่าด้วยความที่คนเห็นเราแบบทางช่อง 7 อย่างเดียวก็เลยคิดว่าเราเป็นเด็กทางช่อง 7อะไรอย่างนี้ก็ ยังไม่เคยมีใครแบบกล้าเรียกไปไหนอย่างเงี้ยค่ะ ประกาศบอกตรงนี้เลย
แล้วกับทางช่อง
ค่ะ
7เองอะครับจะมีโอกาสกลับไปหรือเปล่า
ก็ล่าสุดก็ยังมีติดต่อมาอยู่นะคะ คือถ้าคิวไม่ตรงกันอะไรเงี้ยก็ยังยินดีอยู่แล้ว เพราะว่าเหมือนเราก็เกิดมาจากช่อง 7อะไรเงี้ยค่ะ ก็เราก็ให้ความสำคัญกับทางนั้นอยู่แล้ว
ทางช่อง 7เขาเข้าใจใช่ไหมคะที่แบบเรา
ก็เข้าใจนะคะ ก็มีบ้างค่ะ <laughs> มีถามบ้าง แต่ว่าก็ผู้ใหญ่ก็เข้าใจว่าเหมือนเราโตขึ้นก็อยากจะหาประสบการณ์ใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ย การทำงานที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ
แสดงว่าในอนาคตอาจจะได้เห็นการ์ตูนทางช่องอื่นๆด้วยหรือเปล่า
ก็ต้องลองรอดูค่ะ ยังไม่แน่ใจ
บ้างยังคะ
มีบ้างแล้วแต่ว่าคิวยังชน เพราะว่าก่อนหน้านี้ตุนถ่ายรักร้อยล้านของทางช่อง 7 on air แล้วก็มาเรื่องนี้คือคิวมัน 7 วันอะไรเงี้ยค่ะ แต่รักร้อยล้านเพิ่งจบไปก็เพิ่งจะว่างค่ะ ก็เดี๋ยวต้องลองดู ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยว <laughs> เรามาก่อนที่เขาจะมาเซ็นสัญญากับทางแกรมมี่อีกค่ะ
เห็นว่าเร็วๆนี้จะทำธุรกิจร้านอาหารกับต้อลหรือเปล่า
มีคุยกันไว้ค่ะ ทั้งกับเชียร์กับเพื่อนอีกคนนึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันไว้อยู่ค่ะใช่แต่ว่าจริงๆตุนไม่ได้ถนัดทางด้านร้านอาหาร เราถนัดเกี่ยวกับเรื่องความงามเรื่องอาหารเสริมเกี่ยวกับเรื่องที่เราถนัดมากกว่า แต่ว่าถ้าเป็นร้านอาหารอาจจะให้แบบเชียร์เป็นแกนนำไปแล้วเราก็ตามๆเอาอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามีแววว่าจะทำแน่นอนใช่ไหมคะ
เพราะเชียร์ชอบกินอยู่แล้ว ก็น่าจะนะคะ
ต้อนก็จะมารวมด้วย
ก็ถ้าเขาว่างก็คือเราต้องดูช่วงเวลาว่าง เพราะว่าอย่างที่ตุลเคยบอกไปว่าถ้า ตอนไม่ได้มาทำโปรเจกต์นี้คือยังมีอีกหลายโปรเจกต์มากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะโปรเจกต์อื่นก็ได้ค่ะ
ช่วงนี้ดูเหมือนสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันทั้งคู่เลย
ก็ค่อยๆสร้างไปสร้างตัวเองก่อนให้ตัวเองดีก่อน <laughs> ค่ะ
อื เหมือนแบบว่าวางแผนอนาคตอะไรอย่างเงี้ยไหม ร่วมกัน
ไม่เชิงแบบนั้นนะคะเหมือนเราวางแผนอนาคตของแต่ละคนก่อนอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวแบบว่าเรื่องอื่นค่อยมาคิดเพราะของเขาเขาก็มีแบบซิงเกิลออกมาอย่าลืมดูนะคะ <laughs> ดูเล่น MV ด้วยเพลงนาทีที่ไม่มีฉัน ซิงเกิลแรกของเขา
เขินไหมคะตอนเล่นด้วยกัน
ก็เขินนิดนึง <laughs> ค่ะอยากให้รอดูค่ะ
ปกติจะไม่ค่อยเห็นรับงานหรืออะไรอย่างนี้คู่ทำไมถึงตัดสิน
ใช
อืม
ใจ่
ด้วยความที่เขาเคยมาช่วยงานตูนตอน เปิดตัวคิมชาเม่ตอนนั้นมาฟรีเลยแบบไม่เอาค่าตัวอะไรเงี้ยแต่งเพลงให้ด้วยมาร้องเพลงให้ด้วยพอเขามาออกซิงเกิลแรกกับแกรมมี่เราก็เหมือนเขาก็ตื่นเต้นนะแล้วก็ช่วยกันคิดว่าเอ๊ะแล้ว MV จะออกมาเป็นยังไงอะไรยังไงค่ะแล้วทางแต่ว่าต้นไม่ได้เลือกเองนะคะทางผู้ใหญ่ทางแกรมมี่แบบเสนอมาแล้วต้นก็มาถามเราเราก็แบบ โอเคเหมือนถือว่าช่วยสนับสนุนกันอะไรเงี้ยเขาเคยช่วยเราเราก็ช่วยเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่เขาอยากให้คนพิเศษเป็นแบบประเดิมซิงเกิลแรกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ น่าจะเกี่ยวไม่ request ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่า <laughs> ยังไม่ใหญ่ขนาดนั้นเพิ่งเข้าไปด้วยทางผู้ใหญ่ติดต่อมาค่ะติดต่อมาจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็มาถามเราว่าเราโอเคไหมค่ะ
คนรอบข้างแฟนคลับ
อันนี้ก็เล่นให้ฟรีเหมือนที่เขามาเล่นให้เรา
<laughs> ก็ประมาณนั้น
คนรอบข้างและแฟนคลับมีแซวๆบ้างไหมคะพอเห็นแล้วว่าเอ้ยเราตกลงแล้วนะ
มีค่ะมีก็แซวๆแบบ อยากดูอะไรอย่างเงี้ยมีแต่คนแบบรอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนื้อเรื่องไม่ in love นะคะคือเพลงนาทีที่ไม่มีฉันเนี่ยมันเหมือนแบบ เป็นแฟนเก่าที่เลิกกันไปแล้วแล้วก็ เขาแค่อยากจะถามเราว่า ไม่มีเขาอะมันดีหรือเปล่าแบบมันดีเหมือนตอนที่มีเขาอยู่ไหมแบบนี้ค่ะ
คือถ่ายเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว
ถ่ายเสร็จแล้วค่ะถ่ายเสร็จแล้ว on air วันที่1 เมษายนนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
<laughs> ไม่ถามเรื่องละครเลยเหรอ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PRvariety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว